ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมสืบพยานเหตุการณ์ใครฆ่าคุณพระ
หนึ่ง จับสลากเพื่อเลือกบทบาทโดยจะมีสองบทบาทคือผู้ร้ายและนักสืบ สอง ทีมงานจะมีโจทย์ให้ซึ่งจะมีแค่พยานและคนร้ายเท่านั้นที่รู้ สาม เริ่มเกมทุกคนมีเวลาถามคำถามกับพยานสองรอบรอบละหนึ่งนาที สี่ พยานจะตอบได้แค่ใช่ไม่ใช่และอาจจะเท่านั้น ห้า ถ้าตอบโจทย์ที่ซ่อนไว้ถูกทีมนักสืบจะเป็นผู้ชนะแต่ถ้าตอบไม่ได้ทีมคนร้ายคือผู้ชนะ
ตอนนี้ทุกคนรู้กติกาเรียบร้อยแล้วนะครับ ดังนั้นจับเลยดีกว่าว่าโรลนี้ใครเป็นใคร เอ้าเชิญคนละหนึ่งใบ รู้แล้วเก็บไว้ในใจแล้ววางไว้หน้าตัวเองนะครับ สุ่มมาเลยสุ่มมาเลย
นี่ มีหยิบให้ด้วยอะไรของเราเนี่ย
สุ่มมาเลยสุ่มมาเลย อ่ะดู ดูก่อน เก็บไว้ในใจนะ
ไม่มีอะไรเขียนเลย
มันอยู่ข้างใน
อ๋อโอเคครับ
เปิดยังอ่า รู้แล้ววางไว้หน้าตัวเอง วางไว้วางไว้หน้าตัวเองวางไว้หน้าตัวเอง โอเคนะครับ โอเค ตามกติกาตอนนี้เรามีโจรซ่อนตัวอยู่ในกลุ่มเราสองคนครับ ต้องตอบให้ได้ด้วยนะครับ ว่าเขาคือใคร เพราะว่าที่สำคัญเขาจะป่วนเราด้วยครับ กับการสืบพยานในครั้งนี้นะครับ โอเค ทุกคน หลับตาครับ โจรลืมตาครับ
Oh, no, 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 no.
โอเค โจรเห็นโจทย์แล้วนะครับ โจรหลับตาครับ ทุกคนลืมตาครับ โอเค ตอนนี้โจรรู้คำตอบแล้วนะครับ
เปียด
เอ้ย
เปียด
ยิ้มอย่างมีเลศใน
เห็นนะกระพริบตาไม่ทันเมื่อกี้เห็นเขาบอกให้ลืมตาอีกรอบไม่ทันไงเมื่อกี้เห็นอยู่
เออ ใช่เปล่าใช่เปล่าอ่ะมีเวลาในการสืบพยานครับ ต้องตอบให้ได้ว่าคำที่เป็นคำโจทย์วันนี้คือคำว่าอะไร อาจจะเป็นคนสัตว์หรือสิ่งของก็ได้นะครับ ผมจะมีหน้าที่ตอบได้แค่ใช่ไม่ใช่ หรืออาจจะเท่านั้น โอเคนะครับ
ครับ
หนึ่งนาทีแรกนี้ใช้ให้คุ้ม เดี๋ยวเริ่มจากปอนก่อนแล้ววนไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ
พร้อมเวลาจับครับเริ่มครับ
เป็นคนใช่ไม่ใช่
เป็นคนครับ
เป็นตัวละครในเรื่องใช่ไหม
เป็นตัวละครครับ
ชายหรือหญิงใช่หรือไม่ใช่
ฮะ เราก็อย่าทำตัวน่าสงสัยดิ เราทำตัวน่าสงสัยทำไมอ่ะ
ชายหรือหญิง
ไม่
ไม่ได้
ไม่ได้ชาย
หนึ่งเพศ
ชายใช่ไหมครับ
ใช่
อ่า
เอ่อเดินได้หรือเปล่าครับใช่ไหมครับ
เดินได้ ได้ได้ครับ
เป็นคนดีใช่ไหมคะ
อาจจะครับ
เป็นสังทองใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ
ก็ไล่ไปทีละคนเลยสิ
นี่กะให้จบเกมเลย นี่นี่กะเทปนี้ที่ไม่ออนห้านาที
เราก็ไล่ไปเลย
เอ่อ
พี่เป็นคนร้ายใช่ไหมเนี่ย
คิดอยู่ว่า
พี่เป็นคนร้ายใช่ไม่ใช่
ปกติก็เป็นคนไม่ค่อยพูดอยู่แล้ว เอ่อ เป็นคนดำเนินเรื่องด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เป็นนักประดิษฐ์ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
เป็นคนเลวใช่ไม่ใช่
อาจจะครับ
ยิงปืนเป็นไหมคะ
โอ้ยขอตอบให้เพราะถือว่าเมื่อกี้ยังอยู่ในเวลาอาจจะครับ
อาจจะ
ยิงปืน ยิงปืนอาจ
อ่ะวิเคราะห์เลยวิเคราะห์เลย
ยิงปืนอาจจะเป็นไม่ใช่นักประดิษฐ์
อาจจะเป็น
ผู้ชายเดินได้
ผู้ชาย
ผู้ชายเดินได้
ไม่ใช่พี่บอสไง
ไม่ใช่พี่บอส
พี่บอสเดินได้
ขาเป๋
เดินแบบขาเป๋ไง
เขาเดินได้นะ
เขาก็เดินได้ทุกคนนะพี่ตอบอะไรเนี่ย
เอาถามอะไรมา
โอ้โห
ใครถามมาเดินได้
เออพี่เป้
ใช่ใช่พี่ถามเอง
พี่เป้เป็นคนร้าย
ผมว่า เดินได้เนี่ยเป็นคำถามที่น่าจะใช้อะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่เดี๋ยวตัดออกไปก่อนเอาเอาผู้ชายผู้ชายแล้ว
เดินเรื่อง
เดินเรื่อง
อาจจะยิงปืนได้
แล้วอะไรอีกนะ
อาจจะยิงปืนได้
อาจจะยิงปืนได้
ยิงปืนได้
ตัวละคร
ตัวละครในเรื่อง ก็มีพี่เป้ เมื่อกี้ถาม
สังทองไม่ใช่
สังทองมี
ไม่นักประดิษฐ์ด้วย
ไม่ใช่นักประดิษฐ์ไม่ใช่ทองใบไม่ใช่สังทอง
เป้ไม้ทองหมื่นอิน
เดี๋ยวมีเวลาให้อีกหนึ่งนาทีในการสืบพยานนะครับ
โอเค
เดี๋ยวเริ่มจากปุยเมฆบ้างฝั่งนี้นะครับหนึ่งนาทีนี้จะเค้นคำตอบมาได้เลยไหมเดี๋ยวจะรอดูนะครับ
โอเค
พร้อมเวลาจับครับเชิญครับ
อ้าวคิดไม่ทัน
คนร้าย
เนี่ย เจ้าชูไหมคะ
อาจจะครับ
โอ้โหอาจจะอาจจะเออมีเมียหลายคนใช่ไหมครับ
มีครับใช่ครับ
ข้าราชการใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อยู่ในยศสูงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
คุณพระบำเรอกรุง
นั่นไม่ใช่ครับใช่ครับ ถูกต้องเกมจบ ถือว่าเก่งนะ เกมนี้ถือว่าเก่งมาก ชนะในเกมครับ โอ้โหสุดยอด แต่เกมเรายังไม่จบครับ ถือว่านักสืบอาจจะยังไม่ complete สำคัญก็คือต้องจับผู้ร้ายให้ได้ด้วยครับว่าผู้ร้ายสองคนที่ซ่อนตัวอยู่ในกลุ่มนี้คือใคร ให้วิเคราะห์ครับ คิดว่าใครครับ
ชี้นะ ให้ชี้ใช่ไหมครับ
เดี๋ยวก่อนให้วิเคราะห์ก่อน
ให้วิเคราะห์เองก่อน
คิดว่าใครมีพิรุธสุดตอนเนี้ย
คิดว่าไม่ใช่น้องปอนเพราะว่าน้องปอนเป็นคนตอบคำถาม
ใช่
ที่ถูกต้องได้
เหมือนเอาตัวรอดไปแล้วอ่ะ
รอดเลย
ฉะนั้นไม่ใช่แน่นอน
หล่อเฉย
แต่คิดว่าอาจจะเป็น รอบนี้พี่เฟียสไม่น่าใช่แล้วเพราะว่าพี่เฟียสดูจริงจังเป็นพิเศษกว่ารอบเมื่อกี้
คิดว่าปุยเมฆเพราะว่า
ปุยเมฆทำเป็นแบบเฮ้ยคิดไม่ทันอ่ะ
คิดไม่ทัน
คนร้าย
เนี่ย คิดไม่ทัน
ดึงเวลา ดึงเวลา
แล้วพี่เฟียสคิดไม่ทัน
ก็คิดไม่ทันจริงๆนะ
เออพี่เฟียสก็คิดไม่ทันเหมือนกันแหละเจ๊
แบบอาจจะไม่ได้มีอะไรซ่อนอยู่ในนั้นอีกนะ
ตรงเนี้ยพี่ได้ตลกเลยเดี๋ยวเขาไปใส่สาวตั้งแนวตั้งแนวตรงเนี้ยพี่ได้ตลกตรงเนี้ย
อ่ะพี่เป้ว่าใคร
เอ่อจริงๆแล้วผมคิดว่าเป็นคนที่เอ่อบอกคำตอบได้อ่ะเออใช่เขาจะรู้คำตอบเนี่ย
เออก็ไม่แน่นะ
พี่มีอคติอะไรกับผม
พี่ได้ พี่เป้
เล่นเกมกัน
โทษโทษนะฮะพี่เป้ฮะถ้าเขาเป็นคนร้ายเขาตอบคำตอบเขาก็แพ้สิฮะ
มันเป็นอย่างนี้เราต้องไม่เชื่อในสิ่งที่เราเห็นบางครั้งมันมีบางคนที่ทำว่าเป็นอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาเป็นจริงๆแต่คนที่ไปคิดว่าเฮ้ยเขาพูดแบบเนี้ยเขาไม่น่าจะใช่งงป่ะพี่ก็งง
งง
ขออีกทีนะฮะ
ไม่เอาไม่เอาแล้วพอแล้ว
อ่ะเดี๋ยวฟังพี่เฟียสฟัง
นี่นี่นี่ฟังนี่
ว่าคือต่อให้ปอนตอบถูกอะแต่ถ้าจับตัวคนร้ายไม่ได้อะก็ยังไม่ได้ชนะร้อยเปอร์เซ็นต์
ดังนั้นเหมือนยอม
มีเหตุผลมีเหตุผล
ให้เกมแพ้อย่างนี้ไง
อาจจะแบบซ้อนสองขั้นอะไรอย่างเงี้ย
เราเป็นคนคิดละเอียดขนาดนั้นเลยครับ
ไม่ครับ ผมคิดชั้นเดียวมากเลย
ผมไปคิดละเอียดแทนเขาโอเค
อ่ะงั้นให้ชี้ครับให้ชี้ตัวคนร้ายที่เราคิดว่าน่าจะใช่ที่สุดพร้อมกันนะครับหนึ่งสองสามชี้ครับ เฮ้ยตอนนี้พี่เป้มานำ
เอ้ย
ทุกคนเลยดิทุกคนเลือกพี่เป้หมดเลย
อ่าแล้วยังไงดีผม
ก็ไม่รู้เดี๋ยวเราต้องมาดูเฉลย
โอเค
อ่ะทุกคนครับนี่
เฉลยก่อน
นี่คือเฉลยนะครับพี่เป้เป็นโจรหรือเป็นนักสืบครับ
มีเวลาสองชั่วโมงไหมครับ ไม่มี
เป็นเป็น
นักสืบครับ
นี่
ใช่
ผิดนะครับ
อ้าว
ถ้างั้นให้โจรสองคนแสดงตัวครับใครครับ
สวัสดีครับ
แล้วเหรอ
คือตอบถูก
พี่เป้ทำไมพี่ทำตัวได้แบบ
แล้วทำไมไม่ตอบคุยอ่ะตอบพี่เป้อ่ะ
ไม่ได้
ก็ตอนแรกอ่ะคือคิดว่าเป็นปุยเมฆแต่ว่าพอพี่เป้เริ่มโบยปอนแล้วเริ่มคิดแล้วว่าน่าจะพี่เป้แหละ
เราต้องไม่เชื่อในสิ่งที่เราเห็น
เราต้องไม่เชื่อในสิ่งที่เราเห็น
ไม่ได้ตั้งใจ มันมาเอง
อย่าไปทำให้เขาสงสัย
เอออ่ะให้เล่นอีกเกมหนึ่งลองดู
ได้ครับ
อ่ะเอาโจทย์มาวางตรงกลางเหมือนเดิมนะครับอีกเกมหนึ่งจับโรของตัวเองครับเชิญ
ไม่เจอ
จะได้ไหมวันนี้ โอเค ดูของตัวเองนะครับอย่าบอกใครนะครับโอเคนะครับวางไว้หน้าตัวเองครับโอเคเกมที่สองเริ่มครับทุกคนหลับตาครับโจรสองคนลืมตาครับ
ขอโทษนะเล่นเกม ท่าทางคงไม่ดีฮะเกมนี้เอาใหม่ดีกว่าฮะจับใหม่ดีกว่าฮะ
ขอโทษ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 
พี่เป้ครับ
รอบที่สอง
เมื่อกี้คือใครเอาเฉลยเลยเฉลยเลย
ผมกับพี่เป้ฮะ ลืมตาขึ้นมานะฮะพี่เป้ทำอย่างแรกครับ มาก่อนเลยครับผม จบเลยฮะแบบนี้
โอเคจับใหม่ครับเชิญครับ
จะได้ไหมคะ
จะได้ไหมนั่น
อันอ่ะอ๋อโอเคอันเดียว
อันนี้ โอเค ทุกคนดูโรของตัวเองนะครับ ดูเสร็จแล้ววางไว้หน้าตัวเองครับ โอเค เกมที่สองจริงๆแล้ว เริ่มครับ หลับตาครับทุกคน โจรสองคนลืมตาครับ โอเค โจรดูโจทย์ครับ โจรสองคนหลับตาครับ ทุกคนลืมตาได้ครับ โอเค ตอนนี้มีโจรสองคนซ่อนอยู่ในกลุ่มของเราอีกแล้วครับ ที่สำคัญเขารู้คำตอบแล้วด้วยครับ โอเค อย่ามีพิรุธโจรอย่ามีพิรุธโอเค เดี๋ยวเราจะให้สืบสืบพยานนะครับหนึ่งนาทีเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเริ่มจากรอบนี้เริ่มจากปุยเมฆก่อนละกัน โอเคนะครับ
โอเคค่ะ
พร้อมนะ สืบพยานเริ่มจับเวลาครับ เชิญครับ
มีชีวิตไหมคะ
มีครับ
ยืนตรงได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับ
เป็นผู้ชายใช่ไหมครับ
อาจจะครับ
เป็นผู้หญิงใช่ไหมครับ
อาจจะครับ
เป็นคนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เป็นเด็กใช่ไหมคะ
ไม่ครับ
มีหูใช่ไหมครับ
มีครับ
คน
ยิงปืนได้ไหมครับ
ยิงได้ครับ
กระต่ายใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับเฮ้ย
ไม่ใช่เด็ก
หมื่นอินใช่ไหมครับ
อะไรนะ
หมื่นอินใช่ไหมครับ
หมื่นอิน
ประธานโทษนะฮะนี่พวกคุณจะไม่ให้เขามีเวลา on air กันเลยเหรอยังไงฮะ
หมื่นอินผมขอตอบว่าไม่ใช่ครับ
เออเป็นผู้หญิงใช่ไหมคะ
เมื่อกี้ถามไปแล้วไม่ใช่เหรอ
อาจจะอาจจะ
อาจจะมีหนวดไหมคะ
อาจจะครับ
เล่นกีตาร์โคตรเก่งใช่ไม่ใช่
อาจจะครับ
เอาเรื่องส่วนตัวมาเข้าไม่ได้นะจริงๆเอ่อเอ่อ
โอเค ลองวิเคราะห์ครับ จากข้อมูลที่ได้มามีอะไรบ้างหลุดออกมาแล้ว
อาจจะยิงก็อาจจะ
ไม่ได้อะไรเลยเมื่อกี้
ทำไมมันอาจจะ
เพราะว่า
แต่เป็นคนไง
แต่เป็นคนไง
พี่แบงค์เขาแบบอมไงไม่ยอม
เอ้ย
เม็ดหรือเปล่า
ไม่เราตอบจริงหมด
อาจจะอาจจะหมดเลยอ่ะ
อาจจะอ่ะ
อาจจะอาจจะแปลว่ามันเป็นได้ทั้ง
ใช่มันอาจจะเป็นได้ทั้ง
เป็นชายก็ได้เป็นหญิงก็ได้
แต่เป็นคน
ยังมีหนวดไหมอย่างเงี้ยมันก็ต้องอาจจะสิถูกปะเราจะให้ตอบยังไง
อันที่อันที่ตอบไปแล้วทิ้งก็คือมีกระต่ายกับหมื่นอินไม่ใช่เด็ก
ไม่ใช่หมื่นอินแน่
อาจจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ได้มีหนวดปืนอาจจะได้หรือไม่ได้
แต่เป็นคน
แต่เป็นคน
มีชีวิต
ขอโทษนะฮะที่พี่ที่พยานใบ้มาเมื่อกี้เป็นใครก็ได้ครับผม
ใช่มันจะเป็นใครก็ได้ครับแต่ตอนนี้ค่อนข้างมั่นใจว่าเป็นคนถูกไหม
อะไรว่าไงใช่ไหม
เฮ้ย
ว่าไงว่าไง
มั่นใจว่าเป็นคน
ทาส
ทาส
หมายถึงว่า
หรืออาจจะเป็นทาสก็ได้
ทาสเหรอ
หมายถึงคำว่า
เป็นบริบท
เป็นกลุ่มคน
มันอาจจะไม่ใช่บุคคลที่แบบคุณพระอย่างนี้ก็ได้
อาจจะเป็นยศตำแหน่ง
ยศตำแหน่ง
นี่แหละละครเราอ่ะถึงต้องมีพี่เฟียสไง
ในเรื่องพี่ไม่ได้คิดเลยนะ
อ่ะ วิเคราะห์กันพอประมาณครับให้สืบพยานอีกทีหนึ่งนาทีนี้ เป็นของคุณและหาคำตอบมาให้ได้นะครับเดี๋ยวเริ่มจากปอนก่อนนะครับหนึ่งนาทีจับเวลาครับเริ่มครับ
เป็นชนชั้นใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ
อ้าว
คำตอบเป็นพยางค์เดียวใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ
ได้กินอาหารหรูๆบ้างไหมครับ
อาจจะครับ
ใส่แหวนนิ้วชี้ใช่ไหมใช่
ผมก็ต้องตอบว่าอาจจะสิ
เอ่อเขาพกปืนตลอดเวลาไหมคะ
อาจจะครับ
รวยไหมครับ
โอ้ยอาจจะหมดเลยอ่ะ ผมต้องตอบตามความเป็นจริงนะอาจจะก็ต้องอาจจะเอาไปต่อครับ
อยู่ใน
ขอโทษ
เร็วเร็วเร็ว
อยู่ในสถานีตำรวจใช่หรือไม่
ใช่ครับ
เป็นข้าราชการใช่หรือไม่
ใช่ครับ
โอ้มาขนาดนี้ให้ตอบเป็นไงเนี่ยเอ่อเป็น เลี้ยวซ้ายได้ใช่ไหมครับ
ฮะ
ได้ครับ
ผมรู้แล้ว
เป็นตำรวจใช่ไหมคะ
ใช่ครับถูกต้องครับ
ตำรวจ
ตำรวจตำรวจคือคำตอบที่ถูกต้องนี่ไงเลี้ยวซ้ายได้ครับตำรวจเลี้ยวซ้ายได้
บางคนไม่มาเริ่มต้นหันซ้ายหันขวาเขาจะหันขวาก่อน
อ๋อเหรอ โอ้ไม่รู้เลยนะเนี่ย
อะไรล้ำมากเลย
แล้วเนี่ยหันขวา มันหันขวาแล้วไปซ้าย
เอาเป็นว่านั่นแหละครับ
อ่ะแต่อย่างน้อยถือว่ากลุ่มนี้เก่งนะ
ครับ
จบเกมได้สองเกมแบบมีคำตอบออกมาในเกมเลย
เก่งครับเพราะว่าเพิ่งเล่นกลุ่มแรกเลยฮะเลยเก่งมากเลยตอนนี้
ไม่จริงๆทีมงานเราซ้อมมาหลายรอบมากจะบอกอ่ะ คำตอบออกมาแล้วก็จริงแต่เราต้องหาโจรครับเอาวิเคราะห์คิดว่าเกมนี้ใครเป็นโจร
ไม่ใช่ไม่ใช่ปุยแน่
เอ้ยอะไรวะ
แน่นอน
เฮ้ยบ้าเลยกูใส่
อยู่ดีๆมาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
มีหูใช่ไหมครับเล่นกีตาร์โคตรเก่งใช่ไม่ใช่เลี้ยวซ้ายได้ใช่ไหมครับ
ฮะ
ได้ครับ
พยายามช่วยอยู่นะเว้ยเฮ้ย
ไม่ใช่
ช่วยยังไง
ปุยเพราะปุยตอบถูก
ใช่
ปุยเมฆ
เหรอทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะพีชีพอีกแล้วเหรอ
พี่ว่าไม่ปุยเมฆก็ปอนสองคน
ว่าและผมว่าต้องเป็นพี่กับปอนแน่ เพราะว่าตอนเริ่มเกมอ่ะหันมาหัวเราะกันสองคนอ่ะ
ที่สำคัญเขารู้คำตอบแล้วด้วยครับ
มันจะมีความนิ่งบางอย่างที่แบบ
เออหรือพี่เฟียสเนี่ยพี่อีกแล้วอีกแล้วใช่ไหม
ก็อาจจะ
เออ
คือไม่คิดจะ defend ตัวเองว่าไม่ใช่เลย
ไม่มีอะไรต้องแก้ตัวอยู่แล้วนี่
เราเป็น
ผมว่าพี่กับพี่เป้
เออ
ผมว่าพี่เป้ชัวร์ๆนะ
ไม่เพราะว่าไม่
ก็อาจจะ
ไม่เพราะว่าเมื่อกี้ตอนเขาบอกให้ดูเนี่ยได้ยินเสียงคอพี่เป้มันดังกรอบ
อีกแล้ว
ทำไมหูดี
playback เลยครับว่า เฮ้ยอะไรไม่มี
ได้ยินแบบหันหันแล้วมันกรอบ
อีกแล้วเหรอ
ใช่
ใช่
แน่นอน
หลังจบรายการนี้เดี๋ยวพี่ต้องไปเช็คสุขภาพที่โรงพยาบาลบ้างนะครับพี่
กระต่ายหรือเปล่าพายกระซิบ
ไม่ใช่
อ่ะให้ทุกคนเลือกครับเดี๋ยวชี้พร้อมกันว่าคุณคิดว่าใครควรที่จะเป็นโจรในเกมนี้มากที่สุดนะครับพร้อมนะครับ พร้อมมาชี้พร้อมกันนะครับหนึ่งสองสามชี้ครับ เฮ้ย
ทำไมอ่ะ
เสียงแตกคราวนี้เสียงแตก
คะแนนรอบนี้เออหลากหลาย
เออเสียง
อ่ะถ้างั้นให้เฉลยเลยดีกว่าสองคนที่เป็นโจรครับคือใครครับ ใครครับ
ผมเองจ้า
กับ
เห็นไหมบอกแล้ว
โอ
เอ้ เมื่อกี้ใครตอบพี่เป้
โอ้ย
เออแล้วใครตอบปอน
ไม่มี
ไม่มีโหนี่ถือว่าเก่งมากนะ
แต่หนูว่าสงสัยอยู่ในใจ
อ๋อเหรอ
ว่าอีกคนนึงต้องเป็นปอน
นี่เพราะอะไรเพราะอะไร
เอ้ยจริง
ไม่รู้
เซนส์มันบอก
ใช่
ผมรู้แหละแต่แบบเดี๋ยวมันจะเก่งเกินไง
อ่า
ไม่เพราะว่าไม่เพราะว่าคำถาม
ไม่มีฟุตออน
เออ
เพราะว่าสองคนนี้เขาถามคำถามแบบ
ค่อนข้างแบบเออไปในทางเออ
มีแบบอ่าแต่ปอนแบบเมื่อกี้ไม่ใช่
เฮ้ย ผมถามว่าใช่หมื่นอินหรือเปล่าเลยนะ
ไม่ไม่ก็มันไม่ใช่ไงว่าคุณรู้ไงคำตอบไง
แต่ว่าตอนที่ปอนรู้ว่าตัวเองเป็นผู้ร้ายปอนทำอย่างนี้เลยตั้งแต่แรก
อืม
ปอนมาคิดอย่างนี้ตั้งแต่แรก
ใช่
ที่ไปครับ
แต่เสียงคอพี่เป้เมื่อกี้เรื่องจริงนะคะ
ใช่พี่เลยพี่เลยเลือกปอนใช่ไหม
ไม่พี่พี่ไม่ได้คิดเลยพี่มองสภาพแวดล้อมมันยืนได้หรือเปล่ามันเลี้ยวซ้ายได้หรือเปล่ามอง
ก็แล้วก็เลยคิดแล้วก็เสียง
อ่า
รอบๆห้องนี้คือพยายามช่วยพยายามช่วย
เดี๋ยว อ๋
อืม
พยายามช่วย
อ
แต่อย่างแรกที่พี่เป้คงไปทำคือไปหาหมอก่อน
ใช่ เล่นสเต็ปครอปสามทีเลย
เพราะถ้าเสียงมันดังขนาดนั้นเนี่ย
ได้ยินแบบหันไปอ่ะกึบ
เออ
อ๋อนั่งข้างคุณหมอด้วย
อ่าใช่ละใช่ละใช่ละ
อ่ะโอเคประมาณนี้นะครับนี่คือความสนุกสนานที่เกิดขึ้นบนโต๊ะนี้เท่านั้นแต่จริงๆคุณผู้ชมสามารถไปรับชมความสนุกสนานนี้ได้ในละครของเราด้วยอ่ะเดี๋ยวฝากละครกันนิดนึงครับกับละครเรื่องนี้เชิญเลย
ครับ
ใครเป็นตัวแทนดี
แต่เป็นตัวแทนดี
เป็นเลยครับ
โอ้ครับก็อุ๊ยครับโอ้ย
จริงใช่ไหม
ครับพวกเราทุกคนครับทั้งทั้งทีมนะฮะเราตั้งใจทำงานนี้กันมากครับแล้วเรื่องนี้เป็น dark comedy เนาะมันก็จะแบบค่อนข้างจะเบาๆแต่ก็จะมีอะไรอ่ะมีแอบแฝงความหมายอะไรบางอย่างซึ่งเรื่องเนี้ยไม่ได้พาดพิงถึงใครใช่ป่ะครับ ต่อที่เจฟเลยครับ
ครับผมก็เป็นละครที่ผมเชื่อว่าดูได้ทุกเพศทุกวัยนะฮะแล้วก็อยากให้มาดูกันทั้งครอบครัวนะครับถ้าดูสดไม่ทันก็ดูย้อนหลังได้ด้วยนะครับที่แอปพลิเคชัน vipa หรือว่า ดับเบิลยู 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 ดอท vipa dot me นะครับผมเชื่อว่าจะได้รับทั้งความสนุก
อืม
ตลกดราม่าแล้วก็ได้ สิ่งข้อคิดต่างๆอีกมากมายเลยใช่ครับผม
อ่าใช่ครับใช่
แม่คนนอนเต็มๆก็ไม่ให้พูด คนนอนน้อยๆพูดอ่ะไปต่อที่พี่เฟียสเลยฮะ
อ่าต่อที่พี่เฟียสครับ
อ่าครับผมก็ฝากทุกคนเชียร์สังทองไม้พองแล้วก็ทองใบด้วยนะครับก็แน่นอนว่าระหว่างทางมันจะมีหลากหลายอย่างเนาะที่แบบเราสงสัยฮะก็สามารถ เข้าไปดูถ้าแบบว่ารู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้ใช่หรือเปล่าก็ดูย้อนหลังได้เหมือนกันอย่างที่เจบอกช่องทางนะครับ
อืม
ครับผม
ทุกเวลาไหนครับ
ทุกเวลาสองทุ่มครึ่งครับผมศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ ทางช่องไทย พี บี เอส อีกรอบนะครับ ผมกดหมายเลขสามดูย้อนหลัง VIPAdotme ถ้าถามว่าเรื่องนี้ควรดูหรือไม่คำตอบคือใช่ครับ
โอ้ย
อ่าคุณผู้ชมประมาณนี้ประมาณนี้สำหรับละครเรื่องนี้นะครับ ความสนุกสนานคุณผู้ชมสามารถติดตามได้ ย้ำอีกทีสังทองไม้พลองทองใบกับการตายของคุณพระนะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์สองทุ่มครึ่งทางไทยพีบีเอสช่องหมายเลขสามดูได้อีกครั้งทาง ดับเบิลยู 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 ดอท vipa dot me และ VIPA Application วันนี้ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับคุณผู้ชมครับ
ครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในครั้งหน้าจะมีใครมาพูดคุยกันกับเรา แล้วก็เล่นเกมสนุกๆแบบนี้กันอีกนะครับ เดี๋ยวติดตามใน VIPA วีรูมวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ
คนที่ไม่เคยไม่เคยยอมให้ใคร คนที่ไม่ทนไม่เคยทนเสียใจ ก็ได้มาเจอเจอกับเธอแล้วไง มันจะสักแค่ไหนกันเชียว เธอก็แค่คนที่ไม่มีหัวใจ เธอแค่ไม่ยอมไม่เคยยอมให้ใคร คำว่าชนะก็คือคำง่ายๆ ใครจะทนเธอไว้ไม่มี แล้วทำไมฉันไม่เดินหนีไป ทั้งที่เธอก็ไม่เคยเห็นใจ แพ้และยอมคนโง่งมงายเจ็บแค่ไหนก็ยอม ถ้าเธอของฉันเป็นแค่คนคลั่งรัก ยอมทั้งใจไปเป็นทาสรักด้วยใจภักดี ฉันพร้อมยอมพลีให้เธอเท่านั้น ถ้าเธอของฉันเองมันดื้อดิ้นนัก เลยต้องกลายไปเป็นทาสรักแม้โดนเธอทำขย้ำย้ำยีก็รู้ตัวดีคงไม่มีหนทางเลิกเป็นทาสรัก
มันก็มีบางทีที่อยากเลิกเป็นทาสรักเธอ Uprising จนเธอหันมามอง Revolution ได้ความรักมาครอบครอง
แต่จะทำยังไงเมื่อความรักของฉันล้นใจ
ล้นจนเธอมีอำนาจบาดใหญ่ใช้ความเหนือใจให้ต้องยอมให้ต้องทนทุกที
แล้วทำไมฉันไม่เดินหนีไป ทั้งที่เธอก็ไม่เคยเห็นใจ แพ้และยอม เจ็บแค่ไหนก็ยอม ถ้าเธอของฉันเป็นแค่คนคลั่งรัก ยอมทั้งใจไปเป็นทาสรักด้วยใจภักดี ฉันพร้อมยอมพลีให้เธอเท่านั้น ถ้าเธอของฉันเองมันดื้อดิ้นนัก เลยต้องกลายไปเป็นทาสรักแม้โดนเธอทำขย้ำย้ำยีก็รู้ตัวดีคงไม่มีหนทางเลิกเป็นทาสรัก ทำยังไง the love ทำยังไง my heart ทำยังไง the love ทำยังไง my heart